สวัสดีครับไกด์เกาหลีกวีนะครับ สวัสดีวันใหม่ที่กรุงเทพเราได้ไปเที่ยวแค่บริเวณรอบๆกรุงเทพเท่านั้นใช่ไหม แต่วันนี้เราจะไปที่อยุธยาเลยนะครับ ผมก็ได้ยินบ่อยนะครับ แต่สุดท้ายไปวันนี้เลยลุ้นหรูมากเหมือนกัน ก่อนจะไปเที่ยวเราไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมก่อน แล้วก็เพื่อนคุกกี้จะมารับที่โรงแรมเราจะไปเที่ยวอยุธยากัน เราไปดูกันว่ากวินไปที่อยุธยาแล้วจะไปที่ไหนทำอะไรกินอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เพื่อนคุกกี้จะมารับที่โรงแรมเรา เพื่อที่จะพาเราไปเที่ยวที่อยุธยา เดี๋ยวลองท้องก่อนจะได้กินอะไรๆของกินที่อยุธยา นี่เพื่อนสองคน
นี่
ชื่อมดชื่อมด
ชื่อมด
อันนี้ชื่อโอมนะ
เอาชื่อเกาหลีหรือว่า
หัวหน้าห้อง
หัวหน้าหง
หัวหน้าห้องจำง่าย
หัวหน้าหง
หัวหน้าหง
หงพันจัง
หัวหน้าหง งั้นจำได้ง่าย เป็นคนอยุธยาเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอเคสบายใจแล้วงั้น
รอดแน่รอดแน่
<laughs> รอด โอเคแต่ตอนนี้เรากำลังไปไหนอยู่ครับร้านอาหาร
ร้านอาหารชื่อว่า
เรือนไทยกุ้งเผา
เรือนไทยกุ้งเผา
กุ้งเผา
วัดเชิงเลน
วันนี้น่าจะต้องกินสัก 4-5 มื้อ 3 มื้อไม่พออ่ะ
น้อยไป
<laughs> ใช่ครับ เหลือไม่กี่วันต้องรีบเก็บให้หมด ว่าถึงแล้วอยุธยา ตอนนี้ผมอยู่อยุธยาครับ เรามาถึงวัดชิงแลนใช่ไหม
เชิงเล่น
เชิงเลนร้านอาหารอยู่ในวัด โอ้โหเนี่ยเป็นทริปพิเศษจริงๆอ่ะ อยู่ที่วัดเชิงเลนแปลว่าอะไรครับพระองค์ครับ เชิงเลนแปลว่าอะไรครับ
ก็แบบว่าริมนาริมแบบริม
ยากเลย
ริมนา
เลนอะไรเงี้ยเชิงอ่าใช่
ริมนา เชิงเลนร้านอาหารไทยอยู่ในวัดอ่ะ จะเป็นครั้งแรกเลย ชื่อร้านอาหารอะไรครับ
เรือนไทย
เรือนไทย
กุ้งเผา
เผาที่ทำไมไม่ใช่แค่เพื่อนคุกกี้นะเพื่อนผมด้วย
นี่สม เออ
โอ้ยบรรยากาศดี ได้เลยเหรอคุณบรรยากาศดีอ่ะ ได้โอ้
ว้าวมิชลินไกด์
ได้มิชลินไกด์ด้วย โอ้บรรยากาศดีอ่ะสวย ร้านอาหารอะไรชื่ออะไรนะ
เห็นไหมต้องเป็นคน อยุธยาเท่านั้นที่พามา
ใช่ไหม ลูกค้าเยอะอ่ะลูกค้าเยอะตั้งแต่ 11 โมง ทั้งๆที่เป็นวันธรรมดา ลักษณะปลาแบบ
ปลาสวาย
ตามใหญ่มากอ่ะ
ปลาสวายเขาเรียกปลาสวาย
ปลาสวายปลาสวายเหรอ
เออ
จริงๆแล้วดีแล้วนะเรากินอาหารเช้าน้อย
สองอย่างไหมคะ
เดี๋ยวเราให้คน original สั่งให้ดีกว่า
คน original
น่าจะเกาเรื่องไม่เป็นหรอก คุณบรรยากาศดีอ่ะ ไม่ร้อนไม่ร้อนอ่ะ
ใช่ไหม เนาะ
ถ้าน้ำใสๆกว่านี้คงจะดีที่สุดเลย
ปลากินได้นะแต่ว่าไม่ใช่ตรงวัด
อ่า อ่ะ
อาหารกำลังมาเรื่อยๆอยู่ครับยำถั่วพูปลาสวาย
ไม่ใช่สวาย
ปลาสวายทอด ปลาอะไรนะปลากระพง
ปลากระพง ลูกชิ้นปลากาย
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาไก่
เออ
จะไม่ใช่ไก่เป็นปลา
ไม่ใช่ไก่
ปลากราย
นะ
กายกรายไม่ใช่ไก่
กราย
ปลาไก่
กราย
แล้วก็อันนี้ยำซีฟู้ด
ยำถั่วพู
ยำปลากระพง
ทอดอะไรทอดอะไร
อ่ะ
ทอดน้ำอะไร ทอดน้ำอะไร
น้ำมัน
ถูกทอดน้ำปลา
ใช่ไหม น้ำปลาเหรอ
ทอดน้ำมันถูกแล้วทอดน้ำมันนะถูกแล้ว
ทอดน้ำมัน ก็ถูก ถ้าไม่ทอดน้ำมันก็ไม่สุกดิ
โอ้ยแค่รู้ชื่ออาหารก็ยากอ่ะพี่ยอมมากเลย
ก็ได้จำได้ไงคุณกินไม่เหมือนกับคนต่างชาติคนอื่นที่กิน
จริงเหรอเอาอันนี้เอาอันนี้เออ
นี่ข้าวโพด ดูซอฟต์สุด ก็วินกุ้งมาแล้วลองชิมกุ้งก่อนไหม
ว้า
ว้า อุ้ยสวยมา
ทำไมเดี๋ยวเอาอันนั้นมา
เหยียบ
กอันนั้นมาเลยลูก
โอเค
ว้า อันนี้เอามาจิ้มกับอันนี้ใช่ไหมน่าจะอร่อยแน่นอนอ่ะแค่ดูหน้าตามันก็ดูอร่อย
วิธีกินฟังวิธีกิน
เดี๋ยวรีบ เดี๋ยวฟัง original
ปาก ตัวใหญ่มาก ไม่ยกไปเลยทั้งตัวอันนี้มันคือหนึ่งตัวอยู่
ยกเลย อันนี้ออกมา
ราดบนข้าวแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป
แล้วก็ราดข้าว แล้วก็เอา
ใส่เนื้อใส่เนื้อ
เนื้อ แล้วอันนี้
กุ้งตกน้ำ
แล้วก็เอาอันนี้ใช่ไหม
ผักตก
ใช่ซีฟู้ดไป เอาเยอะอีก
เป็นไงเนื้อกุ้งดีป่ะ
มันหอม เนื้อกุ้งมันหนึบๆนุ่มๆอ่ะกินด้วยกันมันอร่อยมาก
เอาถั่วเกาหลีมาลงอยุธยาเลยป่ะ
ดีกว่า
ดีกว่า
มาทำงานไกด์ที่นี่ดีกว่าพาคนเกาหลีไปเที่ยวดีกว่าที่ไทยอันไหนอร่อยกว่าเยอะมาก
ตักเป็นไอ้นี่ไปเลยตักเป็นช้อนจะได้เอาถั่วพูไปด้วย
กุ้งดีมากมันใช่ไหม
อ่ะราดซอสราดซอส
ใส่มือแล้ว
ลงไกลไป
เอานะ
โอเค
อืม อร่อยโซดาหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวพอดีอ่ะ
อย่างนั้นละ สุด
อืม
ถ่าย
ปลามามันเป็นยังไงวะมันพิเศษยังไงวะ
นี่ไงมันคือปลาม้า
อืมปลามา
หรอ
หรอ
กินข้าวเสร็จแล้วเรามากินต่อครับไอศกรีมกะทิมีหลายๆเครื่องให้เลือกครับ
หลายๆเลือก
อ๋อลำไส้ลำใหญ่ใช่ไหม
ลำไส้ใส่ได้3อย่างกวินเอาอะไรแล้วก็เฉาก๊วยด้วยค่ะ3อย่าง
ลูกชิ้น
เท่าไหร่คะ
สับปะรดเหรอ
อันนี้สับปะรดอันนี้มันเชื่อม
มันเที่ยว
มันเชื่อม
มันเชื่อม
อร่อยปะ
ก็เชื่อมเดินไปด้วยกินไปด้วยไป
ปะ อันนี้ชื่อร้านอะไรจำได้ไหม
จำชื่อร้านไม่ได้แต่จำชื่อวัดได้
วัดอะไร
วัด ฉันเดี๋ยว
แลอะไร
วัดเชียงแล
ไม่ใช่แล
วัดเชียงแลน
เออ
ใช่ไหม
ใช่
แต่ชื่อร้านอาหารจำไม่ได้ชื่ออะไรนะ อร่อยนะวันนี้ร้อนครับหัวหน้าหงนี่ยังไม่เริ่มหรอครับ
ยังไม่เริ่มเลยครับยังไม่เริ่มเลย
เดี๋ยวจะร้อนกว่านี้ใช่ไหมครับสุดยอดครับซื้อไอศกรีมปุ๊บละลายปั๊บเลยเป็นน้ำเลยหัวหน้าหงเราไปไหนต่อครับ
ไป วัดอเจ้า
วัดอเจ้า อันนี้อะไรอะวัดอะไรนะเจ้าวัดเจ้าตอนนี้เราเข้ามาวัดอเจ้าแล้วนะครับต้องร้องเพลงเปล่า
บุพเพสันนิวาสปะ
สันนิวาส
เนาะสวยมากอ่ะ คือบรรยากาศดีท้องฟ้าดี
สวยเลย มีกว้างด้วยนะ
อืม
มันใจฉันก็มาเพื่อเป็นของเธอ เพราะว่าพบเธอ ไม่ลงเจ้าพา
เอาฟักลมล้อมลม
โอ้ยนี่สวยสวย เราเดินเรื่อยๆ เสียงพระพุทธรูปหายไปไหนหมดมาช่วยอธิบายให้หน่อย
ถามโอม
อยากรู้
มีหลายข้อสงสัย
ว่าเกิดไม่ทันเหมือนกันอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันก็มีหลายเหตุนะ
คือมันยังไม่รู้อะว่าจริงๆแล้วคือยังไง เพราะประวัติศาสตร์แต่ละคนก็เขียนเหมือนกัน
นี่เราวนกลับมาที่เดิมเปล่าคุณนะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกจากที่นี่ครับนักเรียนเขามาทัศนศึกษาพอดีเป็นมัธยมหรือว่าประถมอ่ะถ้าเขาวินอยากรู้เรื่องต้องเดินตามคุณครูไปใช่ไหมครับได้ฟังประวัติศาสตร์สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้มาเป็นกลุ่มเลยอ่ะกลุ่มใหญ่เลยอ่ะ สนุกอ่ะ ไกด์เกาหลีมาเป็นนักท่องเที่ยวสุดๆสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมั่วๆเดี๋ยวเราเดินเล่นตรงที่วัด อะไรนะวัดออเจ้าเสร็จแล้วเราน่าจะไปคาเฟ่ที่มีบรรยากาศนะครับเดี๋ยว ไปที่คาเฟ่กันไป มีหลายๆเมนูครับ300 บาท100 บาท50 บาท30 บาทแล้วก็เอาน้ำส้มอ่ะหิวน้ำอ่ะ
หิวน้ำ
น้ำส้มด้วย
เดี๋ยวเราไปกิน
เอาชุดหนึ่งก่อนชุดหนึ่ง
กาแฟแล้วนะ
ต่อหน้าต่อตา
เอาก็เอา
เอาก็ได้เออ
บาทโอเคโอเค
อันนี้เมนู signature ของอยุธยาใช่ไหม
ใช่ใช่
โรตีสายไหม
ครับ
ถุงหนึ่งแล้วก็น้ำส้ม
เท่าไหร่
ต้องมีแป้งเออใช่
นี่โรตีเหรอ แต่ทำไมไม่มีแป้งอ่ะ
มีนี่ไงเขาแยกมาแต่กวินต้องไปห่อเอง
เอาให้แย่งมา
ไปพันพันเอง
โอเค
เขาจะกินแป้งกับน้ำตาล
ตังทอนนะครับครับครับ โรตีสายไหมเดี๋ยวเราค่อยชิมที่คาเฟ่ได้ไหม สวัสดีครับ เรามานั่งคาเฟ่ชื่อว่า Tony Coffee and Juice นะครับแล้วก็เขาให้อนุญาตเอาโรตีสายไหมมาชิมได้ด้วยครับ
เฮ้ย อันนี้เจ้าเด็ดเจ้าดังอยุธยา
นี่น่าใครๆก็มาจอดรถซื้อกัน <laughs> ผมน้ำตาล
อาหารล้วน
ใบเดียวเอาใบเดียวมาใช่ไหมครับ
ใบเดียวใบเดียวมันจะหนาๆนิดนึงอ่ะกวินดูดีๆแค่แป้งเหรอ
เอาอันนั้นจริงๆแล้วกินแค่นี้ก็อร่อยนะแป้งอ่ะอ๋อ
เคยกินเหรอ
ไม่ครับ
มันคิดเอง อร่อยได้ไง
ของแป้ง
เดี๋ยวดึงก่อน
เดี๋ยวดึงก่อนดึงมาเป็นแผ่นก่อน
นั่นแหละแผ่นเดียว เดี๋ยวมันม้วนมันก็ไม่บาง
แพนเค้กก็ใส่อันนี้
ให้เรียนรู้เร็วนะเราเนี่ย
อ๋อน้อยไป
ใส่อีกใส่อีก
ข้าวสาหร่ายออโรตี สายไหม อันนี้ชื่อว่าสายไหมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่โอเคพอละแล้วเดี๋ยว
ทำ มาจากน้ำตาล
ห่อเลย
หมุน
อืม
หมุนหมุนหมุน
ไม่เข้าใจเหรอไม่เข้าใจขนมหวาน
หัวเราะ หัวเราะคือ
รสชาติแบบโบราณหน่อยแต่อันเนี้ยเข้ากันดีอะเพราะว่าถ้ากินแค่แป้งอย่างเดียวน่าจะไม่รอด
เอา
มันก็เป็นแพนเค้กอ่ะคล้ายๆแพนเค้กอ่ะ
อ๋อไม่ใช่แต่มันจะเค็มๆไงเนี่ย
มันแป้งเลย
เออแป้งแบบจืดๆอ่ะ
มันแป้งเลยแป้งรัวๆเลย
เอาให้ชิมเฉย
ของการนิซ่ามันปัง
เลมอนเอ็กของใครครับ
อืม
ของกี่
ไก่ย่างวิเชียร
เออที่มีที่ไหนก็มี
ทุกที่ ต่อ
ชอบนะครับอร่อยชื่ออะไรนะ
ไอติมชาไทยกานิสต้า
ไอติมชาไทยเบนิสต้าครับ
การนี้ เป็นนิซ่า เป็นไง
อร่อยไหมหอม
หรอ
그거야 완전 눈꽃 빙수. แต่บิงซูเกาหลีแบบนุ่มๆอ่ะ
อ่าใช่
คล้ายๆขออนุญาตชิมหน่อยครับ
เขาไม่ได้มีทุกร้าน
อืม
อันนี้ original กว่าเมื่อกี้เพราะว่าข้างในมีอันนี้
เมื่อกี้ใช่ไหม
จริงเหรอ
ด้วยอ่ะครับ
มีเนื้อมะพร้าว
มีเนื้อมะพร้าวด้วย
อ๋อเหรอ
เอ้ยอันนี้อร่อย
แล้วก็หอมอ่ะหอมกว่า
อีนี่มึงต่างหาก
เลิศเลย
ว้าช้าง ตอนนี้เรามาขี่ช้างครับ คุณมาเห็นฉันเป็นครั้งแรกจริงๆ
มันไม่ใช่ไทยกุ๊กกินชกละ จะบอกฟังแล้วเราเดินไปยังไงวะเราต้องเดินถ่ายได้ปะ
ออกมาก็ตัวใหญ่แล้วไงไปขึ้นไป
กำลังรอช้างมาช้างตัวใหญ่มากเลยอ่ะอายุ20 ปีนะ
ใช่นี่ไงมาแล้ว เอาขาวางไว้ตรงไหนคะ
เอาเขาตรงไหน
หย่อนขาตรงช้างอ่ะ
แขกเหยียบเนี่ยเปียง
นี่แหละครับ เฮ้ย ช้างตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่ ข้างหน้านั้นคือวัดใช่ไหมครับพี่ สวยครับสวยลองจับได้ใช่ไหมครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับโอเค โอ้โหผิวแบบไม่แข็งมากมีขนด้วย เดี๋ยวเราจะกลับ ที่แรกให้เลยให้เลย ให้เลย
อุ้ยน่ารักมาก ว้า
สนุกมากสนุกมากแล้วก็มันรู้สึกพิเศษอ่ะอยุธยาบรรยากาศมันสวยช้างอ่ะแบบสนุกอ่ะสนุก
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ขี่ช้างสนุกดีอ่ะทำให้ผมรู้สึกเหมือนเจ้าเมืองอ่ะแล้วแบบกำลังโผล่มาอยู่บนช้างแล้วก็กำลังข้ามถนนอะไรอย่างเนี้ยมันก็แปลกใจเห็นแต่ทีวีไงแล้วเดินเล่นก็สวยนะตรงนี้ชื่อว่าวังช้างอยุธยาช้างที่กวินนั่งเมื่อกี้เป็นช้างเผือกใช่ไหม
ควบคุมควบคุม ไม่เผือก
ไม่เผือกช้างเผือกอยู่ไหนอ่ะ
ช้างเผือกจะตัวขาวๆไม่อยากเห็นช้างเผือกเว้ยเฮ้ย
อยากเห็นช้างเผือกอ่ะ ตอนนี้เราถึงที่เหมือนกับว่าตลาดซื้อกางเกงช้างนะครับ
ลองไงดม
เมารถ
สูดเข้าไป
เมาช้าง
สูดเข้าไป สูดดีๆ ดึงเข้ามาอย่างเงี้ย อย่าพึ่งหนึ่งสอง
โอ้
อย่ากั้นหายใจสิ
โอ้ โอ้โอ้
ดีขึ้น
โอ้ดีขึ้น
โอ้ย
เกมเหมาช้าง พอเข้ามาปุ๊บเห็นกางเกงช้างเลย
คุณซื้อของฝากก็ได้นะตรงเนี้ย เอ้ยดี
ต้องสองตัว
เออสองตัวลดหน่อย
สองตัวลดหน่อย ไอ้ 350พูดผิด2
แล้วก็
8 2 360 350ไม่ได้ดู
350
โอเค
เฮ้ยโอเคนะ
เออ
เฮ้ยเลิศ
mix match
เท่ไหม
เออเลิศเลิศเลิศ
ใช่ จริงๆต้องอย่างนี้ไปขี่ช้าง
เท่ไหม อ่ะไปขี่ช้างอีกครั้งหนึ่ง
แกจ่ายตังค์เขาก่อน
เท่าไหร่ครับ
350จ้ะ
ใช่ไหม
เออ
แล้วลายมันดีนะ
เฮ้ยมันเข้ากับวัดมาก <laughs> มันเป็นเสื้อที่เข้ากับวัดมาก
เข้าไหม
เออ
มากอ่ะ
โอ้สบายขึ้น
รุ่นนี้ใส่ตั้งแต่แรกใช่ไหมใส่ตั้งแต่มากรุงเทพวันแรก
ใช่
ไม่ใส่ตั้งแต่แรกก็คือไม่ได้100นะ
ใช่
ไม่ได้เอออากาศดีอะตรงนี้บรรยากาศดีอะเป็นไงกวิน
อันนี้สบายมาก
เสื้อราคาเท่าไหร่คะ
จ่ายทั้งหมด350 บาทครับ
เราฟ้าก็ทองฟ้าก็ได้อยู่
ธรรมชาติสวยทำไมเรียกว่าห้องสุขาไม่ใช่ห้องน้ำอ่ะ
ไม่ได้เฉพาะเพาะเฉย
ห้องสุขา
สุขาแปลว่าอะไรรู้ไหมกวิน
ไม่รู้
สวรรค์
สวรรค์
เออ
ห้องสวรรค์เหรอ
อ๋อ
เหมือนกับคนรถทุกอะ
อ๋อ
แล้วก็ไปนี่คือสวรรค์เออใช่ใช่ใช่
เออไปแล้วก็ อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
เป็นเจดีย์
เจดีย์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปไหว้พระขอพร
ไปขอพร
จะได้มาเที่ยวอีก
ใหญ่มากเลย เรือแล่นในวัด
เออ มีงานหรืออะไร
และเทพโยฮันและท่านดยุคโยฮัน
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห ยอด
อะไรหลายชื่อไม่เกี่ยวเลย
รายชื่อเหรอ
ไม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เลยนี่
นึกว่าข้อมูล อ๋อใช่ไหม เสียพระพุทธรูปอ่ะตอนแรกกวินคำศัพท์ไม่รู้จักใช่ไหมครับเวลาพาลูกโทรไปที่เกาหลีอ่ะนี่เอาหัวพระพุทธรูปครับลูกเขาสอนกวินไม่ได้ทำไมต้องพูดอย่างนี้นะทริปอยุธยาของรอบนี้จบแล้วจริงๆ เขาอยากพาไปเที่ยวอีกนะ แต่นักท่องเที่ยวไม่ไหว เดี๋ยว กลับก่อนเดี๋ยวค่อยหาหลานแล้วค่อยหาที่เที่ยวต่อที่กรุงเทพนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ มาแล้วรู้สึกดีมากครับชอบอยุธยามากขึ้นครับตอนแรกแค่รู้จักชื่ออย่างเดียวมาดูจริงๆแล้วบรรยากาศแบบพิเศษมากๆเลยถ้าเทียบกับเกาหลีมันก็ประมาณคยองจูอะไรประมาณนี้มาถึงที่เนี่ยทำให้รู้สึกแบบชอบมากจริงๆนะครับ ก็คนไทยใจดีเหมือนเดิมทุกที่เลยนะครับแล้วก็ธรรมชาติสวยอาหารอร่อย ทุกอย่างสำเร็จนะครับใครที่ชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไป